อ่ามันต้องมีอะไรแน่เลย ต้องโหลดในการโหลดนี่มันต้องมีอะไรแน่เลย แปะเข้าไปเข้าในเกมไป อย่าไม่รอช้าว่ามันจะมีอะไรอัปเดตออกมาน่าตื่นตาตื่นใจมาก อะไรอ่ะ Google Play ห้าสิบ อะไร โอ้ท่าทางก็จะมีเอ่อโปรโมชั่นใหม่นะแป๊บนึงนะ ลดราคาด้วยโอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรอ่ะ ที่กูซื้อมานี่มันว่าวหมดเลยเหรอเนี่ยฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ กวนบาทาเกินไปแล้ว ท่านผู้ชมครับก็เมื่อวานผมเพิ่งซื้อปืนไปครับอ่าก็ ซื้อปืนสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยครับอ่า ก็เป็นปืนที่แบบอ่าเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คือ Super V นะครับอ่าเพิ่งซื้อมาประมาณสี่ร้อยกว่าๆแต่จังหวะนี้ครับแม่เขาลดเหลือเท่าไหร่ครับโอ้ลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ปืนของเขาเหลือประมาณเออประมาณ สามร้อยสามสิบครับท่านผู้ชมเอ้ย มีประมาณหกร้อยหกสิบแต่ว่าลดเหลือสามร้อยสามสิบท่านท่านผู้ชมครับ แม่ เฮ้ยอยากจะโทรบ้านโทรศัพท์ทิ้ง เฮ้ย สักคนกลัวมาทาเกินไปแล้วนะ ก็โอ้โห ก็ได้ได้รู้รสชาติของแบบ ความรีบร้อนกันไปแล้ว ก็สำหรับใครที่อยากจะขำก็ขำเลยครับเชิญเลยตามสบายนะครับก็ดูดิครับ โอ้ยปืนแหลมๆขนาดปืนที่ผมยังซื้อเนี่ยปืนปืนที่มากกว่าเนี่ย ปืนที่มากกว่าหกร้อยยังมีอ่ะดูดูดิมันลดราคาซะน่าประชดเชียว ดูมันทำดิ โอ้โหจริงๆปืนนี้ก็ซื้อได้เนี่ยพวกนี้ผมซื้อได้หมดเลยเนี่ย อันนี้ยังซื้อได้เลย ทำไมทำไมอ่ะด้วยครับ ดูสิครับ ผมนี่น้ำตาคลอเลย เฮ้ย ฮ่า โอ้ย ขอสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียว วันนี้ไม่ได้ทำมาคลิปอะไรนะมาทำคลิปบ่นเฉยๆนะ ดูสิครับมาเขามาประชดผมดูดิ ดูดิ ทำไมต้องมาอัปเดตวันนี้ทำไมไม่อัปเดตสักปีหน้าอย่างเงี้ยเลยอ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้มาบ่นเฉยๆอ่ะ ดูดิ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งซื้อไปเมื่อวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเออตัวนี้ครับตบมือสิครับรอบ เอ่อคุณพี่ป้านาอาตัดริบบิ้นเหรอครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบ่นเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็สวัสดีครับ